สวัสดีค่ะพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องคมพันตุลากันค่ะ วันนี้มาดูคมพันจะเชื่อมกล้วยกับ เอฟ ซี ค่ะ การเชื่อมกล้วย กล้วยน้ำว้าทั้งหมดสามหวีนะคะ ที่มีเปลือกสุกสีเหลืองดอกกระดังงาค่ะ เอฟ ซี ค่ะ ปอกเปลือกล้างน้ำหนึ่งน้ำแล้วก็ไปนึ่งสิบห้านาที เพื่อที่จะทำให้กล้วยเซ็ตตัวค่ะ เนื้อแน่นอร่อยค่ะ นี่ค่ะ ใส่น้ำตาลทรายลงไป คุมพันใช้น้ำตาลทรายแดงนะคะหนึ่งกิโลกรัมค่ะ เอฟ ซี ค่ะนี่ค่ะ น้ำตาลทรายแดงหนึ่งกิโลกรัม ใส่เกลือลงไปหนึ่งช้อนโต๊ะ นี่ค่ะ แล้วก็ใส่ น้ำเชื่อมลงไป ใส่น้ำเชื่อมลงไปสองร้อยมิลลิลิตรค่ะนี่ค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ตั้งไว้ในน้ำในไฟระดับไฟกลางนะคะ เอฟ ซี ค่ะ เดี๋ยวคมพันจะมาอัปเดตให้ดูเป็นระยะระยะนะคะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยค่ะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะ เอฟ ซี ค่ะมาดูการเชื่อมกล้วย อี พี ที่เก้าสิบห้าค่ะนี่ค่ะสูตรเด็ดเคล็ดลับช่องคมพันตุลากันทำกินก็ได้ทำขายก็ดีค่ะ เอฟ ซี ค่ะกำลังสวยเลยค่ะขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี มากๆเลยนะคะนี่ค่ะ การเชื่อมกล้วยคมพันคลิปนี้คมพันจะร้องเพลงให้ฟังนะคะเป็นเพลงที่คมพันประพันธ์ขึ้นมาด้วยตนเองค่ะวันนี้จะร้องเพลง สระเอะค่ะ เอฟ ซี ค่ะเชิญรับฟังได้เลยค่ะเอกับอาเออาคือสระเอชาชาชาเอกับอาเออาคือสระเอชาชาชาพวกเรามาเรามามาช่วยกันร่วมสร้างสรรค์โรงเรียนให้น่าอยู่เก็บขยะใบไม้ให้น่าดู กวาดเช็ดถูห้องเรียนเป็นเด็กดีลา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  ลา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  ลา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  ลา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 เอกับอาเออาคือสระเอเอกับอาเออาคือสระเอพวกเรามาเรามามาช่วยกัน ร่วมสร้างสรรค์โรงเรียนให้น่าอยู่เก็บขยะใบไม้ให้น่าดู กวาดเช็ดถูห้องเรียนเป็นเด็กดีลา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  ลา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  ลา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  ลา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 สระเอเป็นสระเสียงสั้นผสมด้วยสระเอกับสระอะคำที่ผสมสระเอเมื่อมีตัวสะกดสระอาจะเปลี่ยนเป็นไม้ไต่คู้ค่ะขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยค่ะที่เข้ามาเยี่ยมชมมากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี มากๆเลยค่ะเดี๋ยวคุณพันมาอัปเดตให้ดูเป็นระยะระยะนะคะปอยเปเปดอเป็ดแจกลูกสะกดคำค่ะปอยเปเปนอเป็นลอยเล่เล่บอเล็บ หอเอเฮเฮบอเห็บขอเอเคเขมอเข็มดอยเอเตเตมอเต็มดอยเอเดเดก็เด็ก นี่ค่ะ การเชื่อมกล้วย อี พี ที่ เก้าสิบห้า ค่ะ เอฟ ซี ค่ะ เดี๋ยวคุมพันมาอัปเดตให้ดูเป็นระยะระยะนะคะ เอฟ ซี ค่ะ มาดูการเชื่อมกล้วย อี พี ที่ เก้าสิบห้า ค่ะกำลังสวยเลยค่ะนี่ค่ะ สีสวยสีแดงอมชมพูค่ะ สูตรในการทำกล้วยเชื่อมนะคะคุมพันใช้กล้วยน้ำว้า สามหวีนะคะ ที่มีสีที่สุกสีเหลืองดอกกระดังงานะคะ ปอกเปลือกออกแล้วก็ นึ่ง ล้างน้ำหนึ่งน้ำแล้วก็นึ่ง นึ่งสิบห้านาทีเพื่อที่จะทำให้กล้วยเซ็ตตัวเนื้อแน่นอร่อยค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ กล้วยสามหวีนะคะ ใส่น้ำตาลทรายแดงหนึ่งกิโลกรัม เกลือหนึ่งช้อนโต๊ะ น้ำดื่มสะอาดสองร้อยมิลลิลิตร น้ำเชื่อมสองร้อยมิลลิลิตรกับ เอฟ ซี ค่ะนี่ค่ะ เรากำลังเคี่ยวเชื่อมกล้วยค่ะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์ขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้องเลยค่ะ การเชื่อมกล้วยเด้อค่ะเด้อสูตรเด็ดเคล็ดลับช่องโคมพันตุลากันทำกินก็ได้ทำขายก็ดีค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี มากๆเลยค่ะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมากดติดตาม กดไลค์กดแชร์ขอบคุณหลายๆค่ะนี่ค่ะ สุดยอดเลยค่ะ เอฟ ซี ค่ะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวคุณพันมาอัปเดตให้ดูเป็นระยะระยะนะคะ เอฟ ซี ค่ะ มาดูกันเชื่อมกล้วยค่ะ สวยงามเลยค่ะนี่ค่ะ ใกล้จะเสร็จแล้วค่ะ ใกล้จะเสร็จแล้วค่ะ เอฟ ซี ค่ะ จะเสร็จเดี๋ยวนี้แล้วค่ะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจเลยค่ะ เดี๋ยวคุณพันตัก อัปเดตให้กับ เอฟ ซี ดูนะคะ ตักรีวิวให้กับ เอฟ ซี ดูนะคะ การเชื่อมกล้วยสูตรเด็ดเคล็ดลับช่องโคมพันตุลากันค่ะทำกินก็ได้ทำขายก็ดีค่ะ เอฟ ซี ค่ะนี่ค่ะ สวยงามเลยค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยค่ะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะสวยมากเลยค่ะกล้วยเชื่อมโคมพันเลยค่ะ สวยสวยค่ะ อี พี ที่เก้าสิบห้าค่ะ เอฟ ซี ค่ะนี่ค่ะ สวยงามเป็นมันเงางามวาววับเลยค่ะกล้วยเชื่อมค่ะ สูตรเด็ดเคล็ดลับช่องโคมพันตุลากันค่ะทำกินก็ได้ทำขายก็ดีค่ะ เอฟ ซี ค่ะนี่ค่ะ อร่อยเลิศรสเลยค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ สวยเลิศเลยค่ะ มาทานด้วยกันนะคะ เอฟ ซี ค่ะนี่ค่ะกล้วยเชื่อมสูตรเด็ดเคล็ดลับช่องคมพันตุลากันค่ะทำกินก็ได้ทำขายก็ดีค่ะ พบกันคลิปหน้านะคะ เอฟ ซี ค่ะ สวัสดีค่ะ